สวัสดีครับกิตติวันนี้กิตติมาอำเภอลับแลจังหวัด อุตรดิตถ์ครับ มาเจอลูกค้าคนหนึ่ง ชื่อพี่รวยครับ สมชื่อเลยท่านผู้ชม วันนี้เกษตรไทยยุคใหม่นะฮะ คือตั้งแต่ขับรถนะมาส่งบ้านให้ลูกค้าตั้งแต่ขับรถมาทางเข้านะครับผมสังเกตแล้วเข้ามาเนี่ยไหมเห็นต้นทุเรียนไหม นี่ฝีมือพี่รวยนะท่านผู้ชมแต่ไม่ยอมออกสื่อขอสัมภาษณ์อะไรก็ไม่อยากออกสื่อ ไม่อยากให้คนรู้ทั่วประเทศ เอาแค่นี้ละกันเอารู้ว่าเป็นลูกค้า ที่กิติมาส่งบ้าน ชื่อรวยสมชื่อเลยพี่สังเกตไหมก็ปลูกต้นทุเรียน ผมเคยไปพูดหลายที่แล้วว่า ทุเรียนมันขึ้นทุกจังหวัด ไม่ใช่แต่ลับแล ระยองจันทร์ ปลูกได้ ตอนนี้คนลาวนะ ขอโทษปลูกทุเรียนเป็นแสนเป็นแสนหลายแสนไร่นะ ลองไปดูงานบ้างนะครับพวกเรามัวแต่สารวนอยู่ในการเถียงกันว่าจังหวัดนั้นไม่ขึ้น จังหวัดนี้ไม่ขึ้น แล้วดูตัวอย่างดิ เนี่ยปลูกริมคลองอ่ะ บางคนว่าปลูกอะไรอ่ะปลูกต้นไม้ที่ว่ามันมะนาวเงี้ยแต่พี่รวยมาแกปลูก นี่แกไม่สนใจเลยนะว่าใครจะมาเอาไปกินนะแกไม่สนใจ แกปลูกไปตามถนนดูดิ นี่ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเอาไม้ไผ่มาลง แต่ดูพี่รวยดิเอาทุเรียนมาลง สูตรนี้นะครับ ก็ปลูกสองต้น นี่ปลูกสองต้น สูตรนี้ใช้อันนี้สองต้นแล้วก็ทาบเข้ามาเป็นกิ่งเดียวกัน ต้นเดียวกัน แล้วก็ตากพอมันต้นมันโตใช่ไหมก็เอาตากิ่งพันธุ์ของทุเรียนพันธุ์หมอนทองมาติด นะแล้วก็ต้นนี้ปลูกต้นเดียวนี่ ตรงนี้คือทุเรียนบ้านนะฮะเราก็ซื้อหาเมล็ดบ้านทุเรียนบ้านมาปลูกธรรมดาธรรมชาติพอมันขึ้นมาโตก็ติดกิ่งพันธุ์ทุเรียนพันธุ์ไหม เนี่ยก็ได้ว่าถูกต้องเลย ทุเรียนนะมันขึ้นทุกจังหวัดนะดูดิ เดี๋ยวบางคนบอกโอ้ยลับแลเนี่ยมันดังนะมีชื่อเสียง คิดผิด เนี่ยดูอะไปถึงนู่นปลูกหมดเลย นะ ไม้ไผ่ไม่ปลูกปลูกทุเรียนมาดูที่นี่มาดูสวนแกนี่ นะครับเห็นไหม บางคนปลูกนะเอาตะกงตะแกรงมาบังผมถามพี่รวยคุยกับพี่รวยเป็นชั่วโมงเมื่อกี้แกบอกไม่สนปลูกทิ้งปลูกกว้างบางคนบอกเฮ้ยมันมีคลองอยู่มันก็ขึ้นนะทีเอามาดูตรงนี้แล้วกันที่ในบ้านแกนะมาดูบ้านพี่รวยมา โอ้โหสุดยอดของ ทุเรียนนะครับ มีหมอนทองถูกไหมแกปลูกหมอนทองนะเป็นที่ขึ้นชื่อ ส่วนลับแลแกมีอยู่บนเขานะปลูกบนเขาปลูกบนดอยข้างบนเขาโอ้โหผมทราบข่าวว่าแกปลูกถึง70 ไร่ตอนนี้ออกผลมา10 กว่าปีแล้ว70 ไร่ผมไม่บอกว่าปีกี่ล้านนะท่านผู้ชมคิดเอาเองคนปลูกทุเรียนจะรู้ครับ นี่มาดูครับ นี่แกปลูกได้ แกบอกว่า2 ปีนะดู เนี่ย เนี่ยดูดิเนี่ยทุเรียน เห็นไหม ไอ้นั้นมายงชิดเดี๋ยวค่อยโค่นทิ้งนะมายงชิดเนี่ยเพราะทุเรียนเนี่ยมันต้นใหญ่กิ่งมันยื่นออกไปนะไม่ต้องฮะมายงชิดอ่ะกินก็ แจกก็คนไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี้ ทุเรียนต้นหนึ่งออกลูกมันสัก50 ลูกนะโอ้โหขอโทษ มาดูทุเรียนเนี่ย มาดูนะฮะ เนี่ยผมเห็นแล้วผมชอบมากเลยนี่ดูมาดูข้างหลังเนี่ยปลูกนะโอ้โหทุเรียนหมอนทองนั่นเลย เมื่อกี้ผมคุยกับพี่รวยบอกว่าไอเนี่ยเดี๋ยวค่อยควันทิ้ง นะตอนนี้ให้มันบังไปก่อน นะครับไม่ต้องไปของลูกมันหรอก มาดูข้างหลังของโอ้โหดูนี่ฮะ เนื้อที่ผมดูแล้วประมาณสัก เกือบ2 ไร่อ่ะ นี่มาดู โอ้โห มาชมสวนทุเรียน นี่ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวนี้นี่สูตรนี้ก็ ปลูก2 ต้นนะก็มีสูตรเยอะการปลูกทุเรียนอ่ะ2 ต้นนะนี่ดูเต็มสวนเลยอู้แม่เจ้าเนี่ยสองปลูก2 ปี อ่ะซูมไปเลยผมไม่เอาตรงนี้เลยการสรุปดีกว่า คลิปนี้อย่าดราม่านะ ผมเป็นคนใต้นะ เป็นคนพัทลุงนะผมเวลาผมไปส่งบ้านทุกจังหวัดน่ะ ผมจะถามว่าทำไมไม่ปลูกทุเรียน เขาบอกว่ามันปลูกยาก เขาบอกว่า โอ้โหสารพัดอ้างอ่ะ ตอนนี้ลาวปลูกเป็นแสนไร่ search ใน Google เลย นะฮะพม่าเขมรปลูกกันหมดเลยแต่คนไทยมัวแต่อ้างอยู่คนทางเหนือผมอยากให้ทำแบบเนี้ย เนี่ย2 ปี สูงประมาณ1.70 เมตรผม72เนี่ยประมาณ1.72 เมตร 75นะเนี่ยดู ไม่ต้องเอาตาข่ายตาเลนมากั้นมันแล้วครับ ให้แนวคิดหนึ่งลองคิดดูเวลาเราเลี้ยงลูกอ่ะ บางคนเลี้ยงลูกนะปล่อยให้เล่นดินเล่นขี้โคลนขี้โคลนโหไม่ต้องไปหาหมอเลยฮะคงทนเลยฮะ แต่บางคนนะประคบประหงมลูกนะโดนฝนหน่อยเดียวก็เป็นหวัดแล้วต้องไปหาหมอ ปล่อยมันธรรมชาติเลยครับเนี่ยไม่ต้องเอาสเลนมาบังมันเลยฮะ ผมถามกับเขาแล้วถามพี่รวยแล้วเมื่อกี้เนี่ยดูสุดยอดเลยนะนี่คนเรียกว่าความคิดมันเวลาใจมันเปิดนะสมองมันเปิดไปด้วยความคิดเปิดด้วยแล้วรับรู้สิ่งใหม่ๆ นะครับไม่ใช่ว่าอ้างอย่างเดียวปลูกมันกับปลูกอ้อย นะเนี่ยต้นปงต้นไผ่นะโค่นทิ้งให้หมดเลยไว้ทำไมเกะกะ ทำอะไรก็ไม่ได้ทำได้ก็นิดๆหน่อยๆทุเรียนเนี่ยผมนับเลยนะของพี่เขานะ ประมาณ2 ไร่กว่าเนี่ยผมดูแล้วแกปลูกแน่นมากแกบอกอันไหนเล็กๆก็ควันทิ้งตอนหลัง ประมาณสักโอ้โหเกือบ100 ต้นนะ อัดเต็มที่เลยเกือบ100 ต้นอ่ะ100 ต้นนี้ก็โอ้โหเหลือเฟือแล้วครับท่านผู้ชมเอาแค่นี้แล้วกัน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งด้วย ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปถ้าไม่มาทางเหนือไม่ค่อยได้ทำคลิปหรอกนะ จะเอาตลาดนัดลงวันนี้เจอคนจริงแล้วครับ พี่รวยครับ สรุปคลิปแล้วนะ อยู่บนเขาอะ70 ไร่ขายปีเกือบ10 ล้าน ปลูกทำไมมันกับอ้อย ทุเรียนนะครับ ขึ้นทุกจังหวัด อย่าไปเชื่อคนไหนบอกไม่ขึ้น มันอยู่ที่เรา 5 ปีได้ลูกแล้ว วันนี้ไปก่อน กดติดตามด้วยไม่ค่อยเก่งเรื่องเกษตรนานๆถ่าย วันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมปลูกทุเรียนอย่าปลูกมันปลูกอ้อย วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ